เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Devil Noob Shop ร้านบริการรับเติม Robux และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ที่มีระบบ gift อยาก gift map ไหนเนี่ยสามารถติดต่อไปได้เลย และยังมีบริการฟาร์มเพชรใน map Anime Adventure อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอโยโย่ hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนทางเกมชินโดเนี่ยก็ได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนใดๆเนี่ยผมก็ต้องขออาอภัยทุกคนไว้ณที่นี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะมีเสียงจิ้งหรีดเสียงนั่นนู่นนี่นะครับ เพราะว่าตอนนี้อัดเป็นเวลาอยู่ที่ตีสองนะครับ โอเคครับ ก็คือในคลิปนี้เนี่ยผมมีโค้ดมาแจกให้กับทุกคนเนี่ยทั้งหมดสองโค้ดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคน แล้วก็จะมาใส่ให้ดูด้วยว่ามันได้เอ่อของมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ผมมีแค่เจ็ด spin เองนะทุกคนครับ โอเคครับ เรามาใส่กันเลย เออ อันแรกก็ได้ร้อย spin นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าได้ real coin หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้ลืมดูนะครับ แล้วก็อันที่สอง อันที่สอง โอ้ เดี๋ยวนะทุกคนครับ โค้ดที่สองนี่เหมือนจะได้ real coin ซึ่งผมขอไปใช้ real coin สักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะ มันน่าจะเกินนะครับ มันน่าจะเก็บได้แค่ห้าแสน เดี๋ยวผมขอซื้อสักสักเนตรแล้วกัน แสนสามเสียดายอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาคืออะไรวะ อ๋อ กดผิด <laughs> ผมกดผิดนะทุกคน unlock โอเค มันเหมือนจะได้ สี่หมื่น real coin นะครับทุกคนครับ ผมไม่แน่ใจนะ อ่า เท่าที่โค้ด อ่า เรียวเกมเขาเขียนไว้นะครับ เรามาใส่พร้อมกันครับ สี่หมื่น หรือเปล่า ถ้า สี่หมื่น เนี่ย real coin ผมน่าจะต้องมีสักประมาณ สี่แสน นะครับ อ่า ชัดเจนเลยครับทุกคนครับ หนึ่งร้อย spin กับอีก สี่หมื่น กว่า real coin นะครับ สองโค้ดเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ในอัปเดตนี้เนี่ยก็คือมีเนตรใหม่เข้ามาครับ เนตรของอ่าอินดรานั่นเองนะครับทุกคนลูกของเซียนหกวิถีนะครับสำหรับเนตรเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนี่จะมีสีแดงนะครับที่เป็นสีธรรมดาแล้วก็สีม่วงนะครับจะเป็นสี limited โอกาสที่มัน drop นะครับธรรมดาเนี่ยสามร้อยห้าสิบแต่ว่าแบบ limited เนี่ยจะสี่ร้อยนะครับก็ห่างกันแค่ห้าสิบเท่านั้นเองนะครับทุกคนครับจะมีอินดราอาคุมะนะครับแล้วก็อินดราอาคุมะ purple โอเคก็คือแค่บอกว่ามันเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับแค่นี้เลยนะทุกคนมีหนึ่งร้อย spin ครับ สี่หมื่น real coin แล้วก็บัตรลายใหม่นะครับที่เป็นธรรมดาแล้วก็ limited นะครับซึ่งมันมาพร้อมกันสองอันเลยเนาะปกติมันจะมาแบบธรรมดาก่อนแล้ว limited มาทีหลังนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเอามาคู่เลยก็นั่นแหละครับทุกคนครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย บัตรลาย limited นะครับ ที่เป็นรูปนาฬิกาสีฟ้าสีแดงเนี่ย ที่ไม่สามารถหาจากไหนได้แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเขายืดระยะเวลาในการสุ่มให้เรานะครับ เป็น สิบสาม วันนะทุกคน ย้ำนะครับว่าทุกอันเลยนะทุกคนครับ เนี่ยครับโกมุโกมุโนของลูฟี่เนี่ยก็ สิบสาม วันครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของอ่าทอนะครับ ของเรนชิกิสีแดงของอ่าสเตรนนะครับ ที่เป็นอ่าอะไรนะแบ็กอดัมอะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เออผมจำชื่อเขาไม่ได้ละ เออเฟดนะครับ เนี่ยครับเฟดเอออันนี้ก็สามารถสุ่มได้นะครับ เป็นจำนวน สิบสาม วันนั่นเองนะครับทุกคนครับ ถ้าใครสุ่มได้ของดีๆเนี่ยก็อ่าช่วยบอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนครับ เนี่ยเห็นไหมไลออนไกเดนเนี่ยก็ของซาสึเกะนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยครับ เนี่ยแล้วก็บัตรลาย Star Wars เนี่ยครับ ใช่สามารถสุ่มได้หมดเลยครับ ก็ตามนั้นครับทุกคน ถ้าใครได้ของดีๆเนี่ยก็ช่วยมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ว่าภายใน สิบสาม วันเนี้ยได้อะไรกันบ้างนะครับ แต่คือว่าผมเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะ คือเขาเปิดให้เราสุ่มเนี่ย ตั้ง สิบสาม วันอะแต่เรียวคอยเขาให้แค่ร้อยเดียว โอ้โห กุมขมับเลย อันนี้ของจริงครับ คือกุมขมับจริงอะให้เรียวคอยมาติดเดียวอะแต่ให้เราสุ่มแบบ สิบสาม วัน ซึ่งแบบเออมันก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละ แต่ให้เรียวคอยมาเยอะๆหน่อยได้ไหมสักห้าร้อยอะไรเงี้ย หรือพันหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย เออ จะได้แบบสุ่มให้มันจุใจหน่อย อุตส่าห์แบบนานๆเปิดทีนะครับ เนี่ยดูดิ เออ เยอะมากเลยนะทุกคน นารุมากิ รูบี้ อย่างเงี้ยครับ เออ ก็นั่นแหละครับ ตามนั้นเลย ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในเกมนะทุกคน ในเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ ในอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างเงียบเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมันก็คืออ่า mentor ใหม่นั่นเองนะครับ mentor ตัวนี้เนี่ยมันจะมีชื่อว่าบรูซเคนนิชินะครับ น่าจะใช่เนาะ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เคนนิชิ เคนนิจิ อะไรประมาณนั้นครับ ก็คือเป็น mentor ที่เป็น bloodline เลยอะ อ่า เดี๋ยวผมพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวทุกคนจะงงครับ <laughs> mentor ที่เป็น bloodline อะไรวะ ก็คือ mentor เนี่ยนะครับ มันก็จะเพิ่มความสามารถต่างๆให้กับเราเนาะ อย่างเช่นแบบอ่า Strong Block นะครับ ที่เป็นบล็อกเขียว ชิ Dash นะครับ ที่เป็นการพุ่ง X Dash ก็คือเป็นการหลบไกลอะไรประมาณนี้ครับ การชาร์จจักระเร็ว ผสานอินเร็ว อะไรประมาณนี้ครับทุกคนครับ แล้วก็จะมีการบวก stat ใช่ไหม บวก stat ของอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สายการเล่นต่างๆนะครับ อ่า อย่างเช่นแบบนารุมากิอย่างเงี้ยครับ ก็จะเน้นไปทางแบบจักระเยอะอะไรอย่างงี้ จิโซเลือดเยอะ อ่า ริวจินะครับ หมัดแรง แล้วก็มาดาระเนี่ยจะเป็นสายสมดุลอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่า อ่า mentor ตัวใหม่เนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูก่อนกันละกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมพูดมาขนาดนี้ map มันก็ยังไม่โหลดเลยนะทุกคนครับ <laughs> โอเค ที่สุดก็โหลดสักทีนะ ผมพูดแบบเกือบจบอะอะจริง พูดเกือบจบอะ map แบบเพิ่งโหลดอะ อันนี้ก็ตรงนู้นเนี่ยน่าจะเป็นริวจินะครับ ส่วนบรูซเคนนิชิเนี่ยหรือเคนนิจิน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับทุกคนครับ น่าจะอยู่ฝั่งของลูกกง ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าก็ต้องบอกไว้เลยว่า mentor ตัวใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าใครจะเรียนเนี่ย เอ่อมันอยู่ที่เมือง Training Ground นะครับ ก็คือเมืองนี้นะทุกคน อืม เมืองไหนวะ เอาหาย อ่าเมืองนี้ครับทุกคนครับ เอ้ยไม่ใช่เมืองนี้ มันเปลี่ยนรูปนะทุกคน ผมก็เลยอาจจะงงๆนะครับ นี่ก็คือ training อ่า มันอยู่บริเวณไหนวะ อืม เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะทุกคนครับ ตรงนี้ไม่มี แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ อ่ะ ความสามารถในการพุ่งๆแบบนี้ครับ ก็ได้จาก mentor เหมือนกันนะทุกคน ก็คือผมได้จากมาดาระนะครับ เออ มันอยู่ไหนวะ <laughs> หรือว่าไอตัวเมื่อกี้ว่ามันคือบูธเคนนิชิ เอ่อ ตรงนี้ก็ไม่มีนะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงเกมสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับ ทนไม่ไหวละ เปิดโหมดหาเลยละกัน อยู่ไหนวะ โอ้โห อยู่ใกล้กันขนาดนี้เลยเหรอ นี่ครับ ตัวเนี้ยจะเป็น mentor ริวจิครับ ส่วนบูธเคนนิชินี่อยู่ตรงนี้เลย ผมก็คิดว่าเออ มันน่าจะไปอยู่แบบตรงข้ามกันอะไรอย่างงี้ ซึ่งมันอยู่ห่างกันแค่นี้ ผมแบบ โอ้โห มันเป็น mentor ที่แบบว่า <laughs> ยืนใกล้กันมากเลยนะ ส่วนใหญ่เนี่ย mentor จะแบบอยู่คนละเมืองเลยนะครับ อยู่กันแบบคนละซีกโลกเลย แต่นี้อยู่ใกล้กันเลยก็ ก็ดีครับ ก็ดี หาง่ายด้วย นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อารมณ์ประมาณล็อกลีอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะก็ความสามารถของ mentor ตัวนี้นะครับ ทุกคนครับ เท่าที่ผมรู้มาคร่าวๆนะ ก็คือ mentor ตัวนี้เนี่ยจะ อ่าเพิ่ม stat ประมาณนี้ให้กับเราครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคนครับ รูปก็ประมาณนี้เลย คือความสามารถของ mentor ตัวใหม่นะครับ จะมีจักระนะครับอยู่ที่ หกพันหนึ่ง ถ้าเทียบกับมาดาระแล้ว ก็มาดาระเยอะกว่าครับ แล้วก็นิน นินนี่ หกพันหนึ่ง มาดาระก็ยังเยอะกว่าครับ อัพได้ถึง หกพันห้าร้อย เลย แต่ว่า เอ่อของบรูซเคนนิชิเนี่ยนะครับ จะเด่นไปทางเรื่องของหมัดนะครับ ก็คือเป็นแบบใช้พวกอันนี้แรงครับ กระบวนท่าแรงอ่ะ ใช่ กระบวนท่าจะแรงมากครับ เพราะว่า stat เนี่ยมันอัพได้ถึง เจ็ดพันสามร้อย เลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่ เจ็ดพันสามร้อย สิ มันได้แค่ เจ็ดพัน เจ็ดพันสองร้อย ครับทุกคนครับ อ่า ก็เรียกง่ายๆเลยก็คือ mentor ตัวนี้นะครับ จะเป็น mentor ที่ อ่า สายกระบวนท่าเนี่ยจะแรงที่สุดในเกมนะครับ เพราะว่ามันสามารถอัพได้ถึง เจ็ดพันสองร้อย เลยนะทุกคน เจ็ดพันสองร้อย ใช่ครับ แรงที่สุดในเกมแล้ว ขนาดริวจิเนี่ยริวจินะครับ ยังอัพได้แค่ เจ็ดพัน เองนะทุกคนค่าหมัดนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเลือดเลือดเนี่ยก็จะอยู่ที่อ่าเท่าไหร่นะ หกพันหกร้อย นะครับทุกคนครับ พูดง่ายๆเลยนะถ้าเทียบกับริวจินะครับริวจิอ่ะก็คือเขาอ่ะจะต่อยแรงเลือดเยอะครับ แต่ถ้าเป็นบูธเคนิชิเนี่ยจะต่อยแรงกว่าริวจิแต่เลือดจะน้อยกว่า ก็คือเอาความสามารถทางเลือดเนี่ยไปบวกค่าหมัดให้มันแรงกว่าริวจิอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษของ mentor ตัวนี้นะครับ มีแค่ความสามารถเดียวเท่านั้นก็คือ อ่าจะเนี่ยครับ จะหลบไกลแบบนี้นี่เนี่ยครับจะหลบไกลแบบนี้นะ อ่ะแค่นั้นเลยครับ แล้วก็ความสามารถแฝงของเขาเนี่ยน่าจะเป็นการ ดับเบิลยู สองครั้งครับ ก็คือการ ดับเบิลยู สองครั้งเนี่ยจะเป็นการเตะให้กาศัตรูแตกนั่นเองนะครับ แต่ว่า คือถ้าเราเรียนกับ mentor ตัวเนี้ย เวลาเรากด W สองครั้งอะครับ มันน่าจะไปเร็วมากๆเลยนะ เท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยน้องในดิสเขาบอกว่าถ้าเรากด ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนี่ยมันจะเป็นแบบคือมองไม่ทันเลยครับ อันนี้มันจะมองทันนะทุกคนสังเกตดูนะครับ อ่ะเห็นไหมสังเกตไหมคือมันจะเห็นเลยว่าพุ่งเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ mentor ตัวใหม่เนี่ยน่าจะแบบวาร์ปเข้าไปเลยอะไรประมาณนั้นครับ ก็คือแบบเร็วมากเออ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ความสามารถแฝงก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือว่าทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นในคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผู้พัฒนาเนี่ยเขาเอาซูซานโอหลาย ๆ แบบออกมานะครับ มีทั้งสีม่วง สีแดง สีฟ้านะครับ ที่เป็นโมเดลใหม่เนาะซึ่งก็ต้องบอกไว้เลยว่าตอนนี้ยังไม่มีการแก้ไขนะครับ น้องในดิสเนี่ยเขาก็บอกผมมาเหมือนกันนะครับว่า gen สามมาหมดเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะทำการแก้ไขซูซานโอในเนตเก่าๆนะครับ ให้มันเหมือนโมเดลของอินดรานะทุกคน อ่าก็คือโมเดลอินดราเนี่ยจะเป็นโมเดลใหม่ครับ เพราะว่าเนตเขาเพิ่งทำขึ้นมาใหม่ ส่วนไอ้พวกเนตเก่าๆอะครับ ก็คือรอให้ gen สามเนี่ยมันมาครบครับ แล้วเขาจะทำการทยอยปรับเปลี่ยนนะครับ ร่างอ่าซูซานโอร่างเต็มเนี่ยที่เป็นโมเดลใหม่เนาะอะไรประมาณนี้ครับทุกคนครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในอัปเดตนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะทุกคน ก็มี mentor ใหม่นะครับ มีบัตรลายของอินดรานะครับ นี่เลยอ่าทั้งแบบ limited แล้วก็แบบธรรมดาครับ แล้วก็มี หนึ่งร้อย spin ครับ กับอีก สี่หมื่น real coin แล้วก็บัตรลายเก่าๆเนี่ยก็สามารถสุ่มได้อีก สิบสาม วันเลยนะครับทุกคนครับ แค่นี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。